ละครสั้น FC เรื่อง พี่น้องตอนที่ 5 มาแล้วจ้า หลังจากจับได้ว่าแฟนของเธอคบซ้อน เธอตัดสินใจเลิกทันที แต่เธอก็ยังแอบเสียใจอยู่บ้าง อะไรกันเนี่ย ผ่านมาตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ พี่โฟมยังทำใจไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย ผู้หญิงนะผู้หญิง แต่ก็โทษไม่ได้นะ พี่แฟนเพิ่งจะมีรักครั้งแรก ก็ต้องเจอแบบนี้ซะแล้ว ผมหวังว่าพี่จะผ่านไปได้นะครับ พี่โฟม ผมเอาใจช่วย และจะช่วยพี่ให้ถึงที่สุด ปลอบใจยังไงดีนะ จริงสิ หาแฟนใหม่ให้พี่ไง พี่ต้องชอบแน่ๆ ก่อนอื่นเลย พี่โฟมครับ พี่ นี่มันอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ข้าวปลาไม่คิดจะกินบ้างหรือไงฮะ พี่จะเสียใจอะไรมากมาย กับผู้ชายแบบนั้น ไม่เห็นต้องเสียใจเลย เขาไม่รักเรา เราก็ไปรักคนอื่นสิ พี่ทั้งสวย ทั้งเก่ง แถมรวยอีกต่างหาก มีอะไรให้ต้องเสียใจ ฮะ เธอเป็นเด็ก เธอไม่มีวันเข้าใจหรอก นั่นมันรักแรกของพี่เลยนะ พี่หวังไว้ตั้งเยอะ หวังไว้มากมาย แล้วมันก็พังทลายแบบนี้ พี่ไม่ชอบเลย พี่ครับ ผมว่าพี่ไปล้างหน้าล้างตาก่อนดีไหม ดูสภาพพี่ตอนนี้สิ ดูไม่ได้เลย โอ้โห ไปเรียนแต่งหน้าที่ไหนมาเนี่ยพี่ฮะ วันหลัง อย่าแต่งแบบนี้อีกนะ หรือไม่ก็ซื้อเครื่องสำอางให้มันได้มาตรฐานหน่อย ดูสิ โห ทำไม ฉันอุตส่าห์เรียนออนไลน์ แต่งหน้าโดยเฉพาะเลยนะ เครื่องสำอาง พี่ก็ซื้อจากในเน็ตนั่นแหละ เฮ้ย โอ้โห เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ซื้อผ่านเน็ตเนี่ยนะ ช่างมันเถอะ จะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ ผมอยากได้รถคันใหม่อะพี่ ไป เราไปซื้อรถกันดีกว่า อะไรกัน ซื้อรถเลยเหรอ แหม จะใช้เงินเกินตัวไปแล้วนะ หึ ก็ผมอยากได้รถใหม่นี่นา คันเนี้ยมันใหญ่สำหรับพวกเรา เราต้องใช้คันเล็กๆหน่อยพี่ว่าจริงไหมล่ะ เฮ้ย อีกอย่างหนึ่ง ถ้าผมขับรถเป็นเมื่อไหร่แล้วก็ ผมจะไม่นั่งรถพี่ทันที ทำไม ทำไมฮะ อย่างน้อย ต้องอีก10 ปี นายถึงจะเลิกนั่งรถพี่ เข้าใจไหม ว่าแต่บอกเส้นทางด้วยล่ะ จะไปซื้อที่ไหนรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ แหม พี่ลืมไปแล้วเหรอ ผมมีเพื่อน ขายรถอยู่นะครับ โอ้ยพี่ ตลอดเลยอะขับให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง ถึงแล้วเนี่ยแทบอ้วกแน่ จริงด้วยสิ ลืมไปเลย พี่ ไปล้างหน้าก่อนดีไหม แต่งหน้าให้มันสวยๆกว่านี้หน่อยสิพี่ โห ผู้หญิงอย่างเราอะไม่ต้องแต่งหน้าให้มันเยอะหรอก สวยๆใสๆก็พอ เฮ้ย นี่เหรอ ที่จะให้มาซื้อ ชอบคันไหนก็บอกพี่แล้วกันนะ สวัสดีค่ะ ฉันมาดูรถนะคะ พอจะมีรถคันไหน เหมาะกับเราสองคนบ้างไหมคะ ว่าแต่พี่เฟรมอยู่ไหนนะ น่าจะอยู่ออฟฟิศสิ เป็นถึงเจ้าของ เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าไม่อยู่นะ ไหนอ่ะ <coughs> หรือเราจะมาเสียเที่ยวเนี่ย เฮ้ย จริงเหรอ
แล้วคุณผู้หญิงชอบรถแบบไหนครับ หรือว่าชอบสีอะไร
ชอบเล็กๆมั้งคะ ไม่ต้องใหญ่มาก นี่ตาฟิล์ม ชอบแบบไหน ก็บอกพี่เขาไปสิ เฮ้ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะต้องซื้อแบบไหนเนี่ย แบบไหนก็ได้ครับ เอามาสักคันนึงนั่นแหละครับ ผมได้หมดทุกคันเลยครับ อะไรของนายเนี่ยหืมซื้อคันไหนก็ได้ ต้องให้พี่มาถึงที่นี่เลยหรือไง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฮะ อ้าวนั่นพี่เฟรมนี่นา โอ้โห เดินอย่างกับเจ้าพ่อเลยนะเนี่ย เท่สุดๆไปเลย พี่เฟรมครับ ผมอยู่นี่ครับพี่ โห ดีใจจังเลยครับที่ได้เจอ วันนี้ผมพาพี่สาวมาซื้อรถนะครับ พี่เฟรมแนะนำหน่อยสิครับ ได้สิ ไม่มีปัญหาหรอก ว่าแต่ <laughs> <coughs> หัวเราะอะไรไม่ทราบยะ ฮะ หัวเราะอะไรกันเนี่ย เสียมารยาทสุดๆไปเลยนะคะ
ขอโทษนะครับ พอดี <coughs> ว่า วันนี้คุณแต่งหน้าสวยมากเลยนะครับ
อย่างนั้นเหรอคะ ฉันก็เข้าใจอะค่ะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนเก่ง <laughs> ขอบคุณนะคะที่ชม อ๋อ มัวแต่ยืนทำอะไรกันอยู่เนี่ย หิวข้าวจังเลย พี่เฟรมว่างหรือเปล่าครับ ผมหิวข้าวจัง ไปกินข้าวกันหน่อยไหมครับ แล้วรถค่อยมาซื้อ
หิวเหรอ ไปสิ ว่างพอดีเลย
มาได้ไงเนี่ยฮะยีฟ้า เธอนี่มันแสนรู้จริงๆเลยนะ นี่เป็นไงบ้าง เธอว่าเขาสองคนจะเข้ากันได้ไหมหึ ก็น่าจะได้นะ พี่สาวก็ออกจะใจดีและสวย ส่วนพี่ชายฉันก็หล่อ ใจดีเหมือนกัน จริงสิคะพี่เฟรม พี่เฟรมบอกว่ายังไม่มีแฟน แล้วพี่เฟรมชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะครับ แหม ปูเก่งเหมือนกันนะยะ
สเปคของพี่น่ะเหรอ ไม่เยอะหรอก ขอแค่เป็นคนใจดี มีน้ำใจ เป็นคนสวย น่ารักก็ได้นะ ทำงานบ้านเก่ง งานข้างนอก เก่งด้วยก็ดี แล้วก็
พี่คะ นั่นเขาไม่ได้เรียกว่าน้อยนะคะ เขาเรียกว่าโคตรเยอะเลยค่ะ แหม
เอาจริงสิ ถ้าอย่างนั้น ขอแค่น่ารัก เหมือนคุณโฟมก็พอ
จริงเหรอเนี่ย พี่เฟรม ถ้าอย่างนั้นรีบจีบเลยนะ เพราะว่าพี่ผมเนี่ย โสดสดสดร้อนๆเลยครับ รีบด่วนเลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้น จะหาว่าไม่เตือน
จริงเหรอครับ นี่คุณโสดเหรอครับเนี่ย ดูไม่รู้เลยนะครับ หน้าตาสวยขนาดนี้ ไม่น่าจะเป็นโสดนะครับเนี่ย ว่าแต่ ขอจีบได้ไหมครับ
อะไรกันคะเนี่ย เล่นอะไรกันอยู่คะเนี่ย เฮ้ย นี่ เจ้าน้องชายตัวแสบ คิดจะขายพี่เหรอยะหึ ตอนนี้ก็จบแล้วนะคะ ฝากติดตามตอนที่ 6 ด้วยนะคะกำลังสนุกเลยค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย